ร้านอาหารอีกหนึ่งร้านที่เราอยากแนะนำ กลมดิ้กแอดศาลายา เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน ทางเข้าเป็นสะพานไม้ไผ่แบบน่ารักน่ารัก บรรยากาศจะเห็นเป็นซุ้ม ซุ้มซุ้ม ภายในเป็นบ้านสองชั้น ข้างบนเป็นบ้านของเจ้าของร้านอาหาร ข้างล่างเป็นส่วนห้องแอร์ เข้ามาชมด้านในกัน จุดถ่ายรูปสวยๆ ด้านหลังยังมีส่วนที่เป็นซุ้ม แล้วก็จุดที่สามารถถ่ายรูปเช็คอินได้ เข้าไปด้านหลังก็จะเป็นซุ้มอีกเช่นกัน ก็จะมีจุดเช็คอินอีก 2-3 จุด ใครที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ ร้านกลมดิ้กต้องไม่พลาด ช่วงนี้น้ำอาจจะลดเนื่องจากน้ำท่วม เจ้าของบอกว่ารอการปรับปรุงอีกสักนิดนึง จะกลับมาสวยงามเช่นเดิม